นำอันไปอันงานนะ
ค่ะค่ะ
งานอย่างก็งานนั้น
อ้าวเต่าทองมาถ่ายคลิปตาเร็ว
น้ำท่วมนะ
ค่ะค่ะ
งานน้ำท่วมนะ
นี่ของฝาก
แต่งตัวไม่เรียบร้อย
ค่ะ
ให้ตาเหรอ
ค่ะ
อืม
ฝากตาวันศาสตร์วันไหว้ตา
นี่ของฝากตาเช่นเดียวกัน
นี่
ยาย
โอ้ได้สองต่อ
โอ
<laughs> ไม่มี
้
เลย
อะไรครับ <laughs> ไม่ทำอะไร
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
<laughs>
ขอบคุณนะครับ
นี่เราแบ่งกันกิน
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณนี่ยังไม่ได้ลาเลยลาแล้วเหรอ
<laughs> ผมลาแล้วลา
โอ้พี่ลาช่วงบ่าย 3บ่าย 4
เอา
คุณเต่าเพิ่น
โมงอยู่นะ
สวดมนต์ให้แล้ว
ก็เป็นอีสานใต้เหมือนกันค่ะตามประเพณี
<laughs> อีสานใต้บ้านเดียวกันกับหนู
โอ้
เดียวกัน
ค่ะ
ไหวคือกัน
ค่ะ
นะฮะ
โอ
ไหว้
้ครับ
วันศาสตร์วันแซนโดนตา
เพิ่นอยู่จังหวัดใด
บุรีรัมย์ค่ะตา
บุรีรัมย์
บ่อัน
เหมือนกันค่ะบุรีรัมย์ค่ะ
เหมือนกันบุรีรัมย์
อำเภอเดียวกัน
ค่ะ อำเภอเดียวกันค่ะ
<laughs>
อำเภอเดียวกัน
แม่ <laughs> แม่
ค่ะ
อำเภอ
พอเวลาไหว้เสร็จก็นั่นแหละที่จริงช่วงบ่าย 3บ้านเราเนาะเขาจะแห่
ตาขึ้นมาจากกรุงเทพ
ค่ะ
ตาจะมายโสมาอำเภอโพนทรายไม่ใช่ตาจะมาร้อยเอ็ดอำเภอโพนทราย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม
มันติดกับเขตยโสแล้วตาจะเข้ามา
ค่ะ บุรีรัมย์เหรอคะ
อำเภอ อะไรจังหวัดบุรีรัมย์นะบุรีรัมย์นะ
ค่ะค่ะค่ะ
บุรีรัมย์ตาก็ผ่านเข้ามาตรงนั้นนะ
แถบ
ตา
อืม
พุทธไทยสงฆ์
เหมารถ ไปแล้วเขาป้าแตน
อ๋อค่ะ
ตาคิดถึงป้าแตนป้าแตนทำจุดหมายน้ำตาย้อยมากอีพอมาลาบแน่มาลาบแน่ว่าจะมือเปื่อยแล้วล่างดูมาเยอะ อยู่สมุทรปราการตัวตาหายเยอะ อยู่สายกูอยู่สายประเทศไทยโอ้ขึ้นฮอดลูกก็พอขึ้นฮอดลูกเหมารถลงไป
สมุทรปราการไกล ติดทะเลอะ <laughs> ติดทะเล
แมน ลงไปเฒ่าแก่บ่ให้มาบ่ให้มาบ่ให้มาก็สิเอาเมื่อเหมารถมาพอแห้งแล้วลูกข่อย ข่อยขึ้นฮอดมัน
ค่ะ
เปล่าล่างเหือขึ้นมาสองคน
ค่ะ
แต่ก่อนก็เพิ่นไปเฮ็ดงานที่กรุงเทพ
ขออนุญาตก่อน <laughs> พอดีลืมปิด
ค่ะ
แมนเทื่อที่แรก
ประตูไว้
ค่ะขอบคุณค่ะคุณ
ค่ะ
เทื่อที่สองนี่เหมาไปรับเหมาไปหาหลานขึ้นฮอดหลาน
เตา สาธุนำเด้อ
โอ้ยไปเห็นลูกเห็นหลานก็น้ำตาตกขึ้นฮอดเขาโอ้ขึ้นฮอดเขาเด้อ
ชีวิตลุงพลป้าแตนก็นั่นเหมือนกันเนาะสู้ชีวิตเหมือนกันนะเนาะตาเนาะ
สู้สู้ไปสู้ไป
ค่ะ
ลุงพลกับตาชาญนิสั
คล้ายๆกันเหรอคะตา
ยคือกันเด้อ
อ๋อ
คือกันนิสัย
ค่ะ
กับป้าแตนผู้หนึ่งก็หันบ่คือโอ้ย
อื ม
บ่คือ <laughs> ตาชาญมันได้โอ้ยอยากอาย
ค่ะ
โอ้ย
ยินบ่อายละ
เอาตีลังกาแล้ว
โทรศัพท์มันอย่างเศร้า
โทรศัพท์มันตกแล้ว
ตรงตีลังกา
โทรศัพท์หลุดมือของตา
อืม
นี่ปลาซอกินแล้วนี่
ว่าหลุด
ยังไม่หิวไว้นั่นแหละ
เต่าคุณเต่าทองชาแนลกับพี่เฟื่องบุญชูชาแนลนะคะ
เดี๋ยวกินด้วยกัน ค่ะ
บ่เห็นปลาซ้อหลายมื้อแล้ว
ก็
ไปพลาดจ้า
ฝากของไหว้นะคะ
ค่ะเดี๋ยวกินด้วย
ฮะ
ยายถอน
ฝากของไหว้ให้
กัน
เสี่ยว
เพื่อน
บ่
ว่าโซ่รวยแล้วลือ
แจกมันเป็นประเพณีนะคะ ฝากให้ตาไปหายาย
อืม
รวย
ด้วย
ครับ
แล้วเลิกบอก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวต้องปิดคลิปให้เอาตาปิดคลิปเร็ว
แล้วลือ
ส้มอะไรอ่ะเนี่ย
หนูจับให้ตาปิดคลิป
ไม่ใช่ส้มอันนี้ลูก
อันนี้ลูกอะไรอ่ะ
ครับ
พลับพระใน
บ่เบิ่งปิดคลิปก่อน
นี่หนุ่มไหว้
เออตา
ของตาแซ่บตาเลย
พระจันทร์ นี่ ดูเนาะ
ไหน
ตากำลังกินบ่ทันได้เบิด
นี่
ครับสำหรับคลิปนี้ตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วครับขอขอบคุณ FC เด้อเข้ามาไลค์กด
นี่
ไลค์กดแชร์
แค่นี้แหละคนละ
อันนี้ขนมไหว้
แล้วก็ขอฝาก
อันคนละอัน
พระจันทร์
ช่องเฟื่องบุญชู
พอละ
Channel ด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะฝากช่องด้วยนะคะเฟื่องบุญชูชาแนลค่ะ
ครับ ครับขอฝากด้วยลูก มาเป็นลูกหลานบ้านกกอกหลายวันนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะเนาะ
พูดได้เลยค่ะตา
นี่นะคะก็เนาะ
8 นาทีพอดี
ตาชาญก็ได้นั่งทานข้าวต้มนะคะแล้วก็
ในเวลาพอดีพอดีเลย ของหนูตกปุกลงกี่ดิน
ข่อยยังเฮ็ดบ่เป็นเด้อันเอาลูกขึ้นมาเฮียงกัน
ค่ะ แต่ตาเก่งมากเลย
นี่
ยังเฮ็ดบ่เป็นเนี่ย
นี่
เอาลูกคุณแม่เยี่ยงกับน้องตาตาใส่แอปตัดแล้วพอ
อืม อืม
คนละครึ่ง
อัน นะ
แล้วอันเดียวจะอิ่มเลย
นี่นี่ นี่นี่เดี๋ยวกินขนมไหว้พระจันทร์
ไม่แต่ไม่ตา ตาแกอร่อยแกสองอันเลย
เอาตาเอาอีก
อืม
ไปหายายอีก
ว่ามันผู้ใหญ่
เดียวจะอิ่มเลย
ค่ะไปหายายหาหลาน
ก็มา อืม ก็
หาหลานเรียนใส่
หนูเห็นลุงพลไม่อยู่บ้านหนูก็เลยไม่ได้เอาไปให้
จัง จังว่าโอ้ยคุยกับสดิ้งก็เห็นสดิ้งเห็นร้านตัดผมก็อย่าคือตัดผมจังซี่ก็ มาคุยน้ำเอื้อยเขาบอกคือฮอดร้านหน่อยบานเออกูก็เป็นบ้าเป็นหัวไป